วิธีการซ่อนโพสใน Facebook ทั้งหมดเรามาดูขั้นตอนกันเลย คลิปนี้จะเป็นวิธีการซ่อนโพสต์นะครับ คนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนในเฟซกับเรานะครับ จะไม่เห็นโพสต์ใน Facebook ของเรานะครับ ก็จากตัวอย่างเนาะ อันนี้จะเป็นการตั้งค่าปกตินะครับ คนอื่นนะครับจะสามารถเห็นโพสต์ที่เราเคยโพสต์ไปใน Facebook เนาะ แต่ถ้าเรานะครับซ่อนโพสต์ทั้งหมด คนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนในเฟซกับเรานะครับ จะไม่เห็นโพสต์ที่เราเคยโพสต์ไปใน Facebook นะครับ จะขึ้นแสดงผลแบบนี้นะครับว่าไม่มีโพสต์ที่แสดงแบบนี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆอยากทำนะครับ ให้ใช้วิธีการตามนี้เลย ขั้นแรกนะครับก็เข้าไปที่ Facebook จากนั้นนะครับให้มากดขีด3ขีดตรงนี้เลยครับ ในหน้านี้นะครับก็ให้เลื่อนลงมา และกดไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ต่อไปนะครับให้มากดการตั้งค่า จากนั้นนะครับในหน้านี้ให้เลื่อนลงมา และมากดเมนูโพสต์ตรงนี้เลย จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเลือกไปที่หัวข้อจำกัดว่าใครบ้างที่สามารถเห็นโพสต์ในอดีต ให้กดไปที่หัวข้อนี้เลย ต่อไปนะครับก็มากดจำกัดโพสต์ในอดีตตรงนี้เลยครับ ต่อไปนะครับก็มากดจำกัดโพสต์ในอดีตตรงนี้ต่อเลย ถ้ามันขึ้นสถานะว่าเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายเรียบร้อย ก็แปลว่าตอนนี้นะครับเรานะครับได้เปลี่ยนสถานะการมองเห็นที่มันเคยเป็นสาธารณะมาเป็นเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนการแสดงผลแบบนี้นะครับ คนอื่นที่ไม่ได้เป็นเพื่อนในเฟซกับเรา จะไม่สามารถเห็นโพสต์ที่เราเคยโพสต์ไปใน Facebook เนาะ ยกเว้นโพสต์ที่เพื่อนแท็กมานะครับ ก็อาจจะเห็นเป็นปกติ ถ้าการแท็กนั้นนะครับขึ้นแสดงผลเป็นสาธารณะ ต่อไปนะครับแนะนำให้เพื่อนๆมาตั้งค่าตรงนี้ต่อเลย ให้มากดเมนูนี้นะครับ ใครสามารถเห็นโพสต์ในอนาคตของคุณได้บ้าง กดไปตรงนี้เลย ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดในหน้านี้นะครับของเพื่อนๆเป็นสาธารณะให้ปรับเป็นการแสดงผลแบบอื่นนะครับ อาจจะเป็นเพื่อนก็ได้เนาะกดไปที่เพื่อนตรงนี้ก็ได้ครับ จากนั้นนะครับให้มากดเรียบร้อยตรงนี้เลย ถ้าเราปรับค่าตรงนี้เป็นเพื่อนเนาะ ในอนาคตนะครับ เวลาที่เพื่อนๆโพสต์อะไรก็ตามไปใน Facebook นะครับ คนอื่นนะครับก็จะไม่สามารถเห็นโพสต์ที่เราโพสต์ไปได้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับต้องการความเป็นส่วนตัว ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปทำแบบง่ายๆได้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ